ในสมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย เกิดสงครามระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงศรีสัตนาคนหุต โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พร้อมด้วยสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ได้ยกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคนหุต นั้นหลวงไกรสิงหนาทจึงได้อพยพครอบครัว พร้อมด้วยบริวารลัดเลาะไปทางเขาโค้งเมืองชัยภูมิ
พี่น้องเอ๋ย เวลานี้พวกเฮาต้องจำพราก เจียรจากเฮือนนอนจรลีหนีหาย ห่างหามเฮือนเหย้าสู่กรุงเมืองสยาม ต้องหนีตามไกลพ้นแม่นแท้ดอกเมืองเฮา อดทนสู้ก้มหน้าพากันย่าง เบิ่งหนทางแม่นไกลพ้นก็อดเอา ผู้เฒ่า ทั้งผู้หญิง ลูกเล็กและเด็กแดง แม้หมดแฮงก็ต้องสู้มุ่งหน้าไปนำกัน เฮาเข้าสู่ถิ่นแคว้นแดนดินเมืองสยาม ได้มาพึ่งโพธิสมภารแห่งเมืองนี้ พวกผู้ข้าสิขอจงรักและภักดี ขอถวายชีวีแก่จอมกษัตริย์เจ้าตลอดไป
เมื่อยบ่ ซุมเฮาเมื่อยกันบ่ ทนอีกจักหน่อยเด้อพวกเจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สบายแล้ว เบิ่งดูน่ะ เบิ่งดู เด็กน้อยทางพุ้นมันเป็นจั่งใด มันไหวบ่ เฮาต้องสู้เด้ สู้เพื่อชีวิตที่ดี จักหน่อยเฮาก็สบายแล้ว
หลวงไกรสิงหนาทพร้อมด้วยบริวาร ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณภูเขียว เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยใช้ชื่อเมืองภูเขียว ตามภูเขาแหล่งที่อยู่นั้น จนสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดให้หลวงไกรสิงหนาทมาตั้งเมืองหน้าด่านที่เมืองยาง ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร
โตข้าพาพวกเจ้าอพยพมาเพื่อจะขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าแห่งกรุงสยาม ข้าเห็นว่าบริเวณภูเขียวนี่ทำเลที่ตั้งดี เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านแปงเมือง น้ำท่ามีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ จะทำให้พวกเจ้าได้มีที่ทางทำมาหากิน อยู่อย่างมีความสุข เอา พวกผู้ชายซอยกัน หักล้างถางพง แปลงเป็นสวนไฮ่นา สร้างบ้านแปงเมือง ที่อยู่อาศัย ส่วนพวกผู้หญิงก็เตรียมหาข้าวปลา หุงหาอาหารให้พร้อม เอา ซอยกัน ไป ไป
หลวงไกรสิงหนาทเป็นผู้จงรักภักดีต่อเจ้ากรุงสยามมาก ไม่มีเจ้าเมืองใดมารบกวนได้ ท่านได้มารวบรวมผู้คนในท้องถิ่นเป็นปึกแผ่น ปกครองบ้านเมืองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข สมัยนั้นมีการขุดร่อนทองคำได้ที่บ่อโคโร และได้นำทองคำถวายเจ้ากรุงสยาม มีความดีความชอบ จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระไกรสิงหนาท การส่งส่วยเครื่องราชบรรณาการนั้น หลวงไกรสิงหนาทจัดส่งเป็นสองทาง คือส่งส่วยผ้าขาวไปยังเวียงจันทน์ ส่งดอกไม้ธูปเทียนเงินทองไปยังพระเจ้ากรุงสยาม ด้วยสาเหตุที่มีการส่งส่วยผ้าขาวไปยังลาวเวียงจันทน์นี้เอง เจ้าเมืองและราษฎรในถิ่นนี้จึงได้ถูกเรียกว่า ส่วยผ้าขาวลาวเวียงจันทน์ ติดปากมาจนเท่าทุกวันนี้
มีสีประหลาดต่างจากช้างทั่วไป ในบริเวณป่าภูเขียว อาจสิเป็นช้างมงคล ขอให้ท่านได้ไปตรวจสอบเบิ่งว่าแม่นช้างมงคลตามตำราหรือบ่ขอรับ
ได้คล้องไปถวาย เป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง คู่พระบารมีต่อไป หมอช้าง ไปเตรียมช้างต่อ และเชือกหนังประกำให้พร้อม เอ้า คณะคชบาล มื้อนี้เฮาสิไปคล้องช้างมงคลมาให้จงได้
ครับ ท่านเจ้า
ป่าภูเขียวสมัยนั้น มีความอุดมสมบูรณ์ มีช้างป่าพันธุ์ดีชุกชุมมาก ปีพุทธศักราช 2337 หลวงไกรสิงหนาทจับช้างพังสูงใหญ่ รูปงาม ลักษณะถูกต้องตามตำรับคชรักษ์ และได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และได้ทรงพระราชทานนาม และขึ้นระวางเป็นช้างศึกว่า พระอินทร์ไอยราคชาชาติฉัททันต์ ผิวพรรณเผือกตรีสียอดตองตากแห้ง วิษณุแกล้งรังรัก มงคลลักษณ์เลิศฟ้า หลวงไกรสิงหนาทได้รับปูนบำเหน็จความชอบให้เป็นพระไกรสิงหนาท ครองเมืองเกษตรสมบูรณ์ สมัยนั้นเรียกว่าเมืองภูเขียว
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจ ยึดมั่นประเพณี น้ำใจดีเอื้อเฟื้อเจือจุน เป็นตาอ่อนซอน ต่างกันสลอนเข้าวัดทำบุญ โอบเอื้อและเจือจุน ได้ทำบุญคือสุขใจพอ
สะออนเด้ สะออนแท้นอ สะออนแท้นอ สะออนแท้นอละ อ่อนแท้ อีสานเอ้ยสะออนเดสะออนล้นสะออนใจคน ความสดใสมวลคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มี เป็นบุญตามฮีตตามคอง ฮี 12 รอง 10
ยางเนี่ย ประชากรอยู่เย็นเป็นสุข ขยันทำมาหากินกันดีนะ
ขอรับท่านพญา
อ้าว ไอ้นั่นน่ะ เจ้าทำมาหากินอะไรหรือ
เฮ็ดนาครับ
แล้วเจ้าล่ะ
ปลูกข้าวโพดขอรับ
อ้าว แล้วเจ้านั่นล่ะ มันทำมาหากินอะไร ดูขมุกขมอมเหลือเกินน่ะ
ครับ เผาอ้อย โอ้ บ่แม่นครับ ปลูกอ้อยครับ
เจ้าปลูกอ้อยหรือ นี่ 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 ถึงเวลาตัดอ้อยเนี่ย อย่าได้เผาเป็นอันขาดเชียวนะ มันเกิดมลพิษเป็นอันตรายต่อผู้คนในเมืองของพวกเจ้าเนี่ย เข้าใจไหม
ขอรับ
เออ ดี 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 ที่ข้ามาตรวจราชการที่เมืองผักปังและเมืองยางครั้งนี้เนี่ย ข้าพิเคราะห์ดูแล้ว เมืองทั้งสองเมืองเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งพืชพันธุ์ธรรมชาติ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำการเกษตรเหลือเกินนะ เพื่อให้สะดวกต่อการปกครอง ข้าจะยุบเมืองยาง ให้ไปขึ้นตรงต่อเมืองผักปังก็แล้วกัน
ในปีพุทธศักราช 2452 พระยาจ่าแสงได้มาตรวจราชการที่เมืองผักปัง หรือเมืองภูเขียว เห็นว่าเมืองภูเขียวกับเมืองยางตั้งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก จึงได้ยุบเมืองยางไปขึ้นการปกครองกับเมืองภูเขียว ชื่อว่ากิ่งอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มีขุนราช หรือกองบุญนาค ชื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์ มีขุนนิกรนันทกิจ เป็นนายอำเภอคนแรก จากอดีตสู่ปัจจุบัน ชาวเกษตรสมบูรณ์ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า และเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น สืบทอดให้ลูกหลานชาวเกษตรสมบูรณ์ไปตราบนานเท่านาน
มาเหลือโตนซาดเจ้าของเด้ ส่งจดหมายไปสองสามฉบับแล้ว น้องก็บ่ตอบมาจักเทื่อ บ่ฮู้นัดหมายที่เคยให้ไว้ ยังคือเก่าอยู่บ่
เสียงผู้ใดน้อ บ่แม่นเสียงผู้บ่าวทางบ้านยางบ่ ที่เคยนัดกันไว้ ว่าสิมาพ้อกัน พาน้องไปสักการะพระไกรสิงหนาท ยังคือเก่าบ่น้อ
น้องหล้า ทางพี้ครับ นึกว่าสิบ่มาแล้ว อ้ายเขียนจดหมาย น้องหล้าบ่ได้รับติ
บ่จ้า
จดหมายอาจสิล่าช้า น้องก็คอยถ่าอยู่โดนแล้ว
บ่เป็นหยัง ก็คงเป็นบุญที่เฮาเคยสร้างร่วมกัน เฮ็ดให้เฮาได้มาพ้อกันอีก จั่งซั้นเฮาสองไปไหว้สักการะพระไกรสิงหนาท ขอพรให้เฮาได้มีบุญวาสนา ได้เป็นคู่กันอีกเด้อล่ะ
อ้ายสิให้สัญญากับน้องอีหลีติ อย่าตั๋วกันเด้อ
จ้า น้องหล่าสาวบ้านแต้คนงาม เดือนสามนกกระบอกมันฮ้อง ลุงทองมันก็ฮ้องไหว้บอย จากปีแล้วตีที่อายขี่จักรยาน ลงจากฮ้านมาขี่มอเตอร์ไซค์ มันสะใจเสียงบึนบึน เดือนสามนกกระบอกมันฮ้อง ลุงทองมันก็ฮ้องไหว้บอย จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน เดือนสามนกกระบอกมันฮ้อง ลุงทองมันก็ฮ้องไหว้บอย จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
หล่อหลอมผู้คนและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ อันเป็นรากของนครา ที่ยังเรื่องราวอันสมควรที่พวกเราจะได้ขอลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแด่ทุกท่าน ทุกคนที่ได้มาสร้างประวัติศาสตร์เมืองเกษตรสมบูรณ์ ลูกหลานอำเภอเสกสรร สวัสดิ์ศรี นายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ นะครับ ให้กับผู้แสดงนะครับ จากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาและพี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของพวกเรานะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือตำนานและก็ประวัติศาสตร์นะครับ ของพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์นะครับ อันมียาวนานนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านอนันต์ นาคนิยมนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านสิริพรนะครับ เราในค่ำคืนนี้ ขอได้รับความขอบพระคุณจากท่านนายอำเภอเสกสรร สวัสดิ์ศรีครับ